ดีลงมา
ไปหนักกว่าเดิม
ขึ้นมึงไล่ลง
ฮะ
แกเคยไปปะล่ะห้วยน้ำดังอ่ะ
เออแต่มันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
มันมันก็มีไปงี้ก็มี แต่ว่าทางไม่ค่อยชันมาก
มันดีกว่านี้ไง
เออแต่ว่าคมเยอะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ที่ไหนพี่
อ่างขางขางครับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
เออ
เออครึ่งทางพอ
อันนี้
ซากุระเบ่งบานถ้วยหมดครับตอนนี้
อยู่ไหน
นี่ไง
เฮ้ยนี่นี่เออนี่ดอกอะไรอ่ะ
ซากุระ
ซากุระเหรอ
โค้งเออ
ใช่ป่ะ
ใช่
เหรอ
มันเริ่มร่วงแล้ว
นี่เป็นพญาแมวป่าหรือเปล่า มีหน่อยเดียว
อันนี้ไม่ใช่เสือโคร่ง
เสือไม่ได้เนี่ย
เป็นไงครับช่าง
ตอนนี้
รถเป็นที่อะไรครับ
รถมีปัญหาครับ
ปัญหาก็คือ
เหยียบแล้วว่าว
เหยียบ
เหยียบว่าวมันเครื่องมันเร่งไม่ขึ้นครับ
อ๋อมัน
อย่ามาขาดดิเฮ้ย
หน้าปัด
เป็นจินโชว์
เออ
บอกไปเลยไม่เป็นไรเรามีประสบการณ์เราซ่อมมาแล้วสองคันเราซ่อมมาแล้วคันนึง
เดียวกันเลย
อีกคันนึง
คันนี้คันที่สองแล้วอีกคันนึงเดี๋ยวเป็น
เฮ้ยไม่เป็นล็อก
คิวต่อไปคันขาวอ่ะ
มันขาวแรงเว้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ
เครื่อง
มันเครื่อง
คนละตระกูลกับเขาไม่เป็น
ไม่ฟ้ามันน้ำอยู่งี้ด้วยเบน
เพราะว่าไม่ค่อยดีหรอก
มันมันอยู่แค่นี้วะ
ไม่ใช่นะที่เขา
พี่เทียเนี่ย
ช่างช่างยนต์มีความเห็นว่าไงฮะ
ดูที่พวกภาคใต้เขาไปซื้อเขาบอก
ว่าตาม
วิ่งตาม
ประสบการณ์
โอเค
ที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ค่อยได้เพราะว่า
มันจะได้ระยะเวลาระยะทางที่กำหนด
มันดูดขึ้นไปไม่ทัน
มันก็จะต้องไปช็อตกล่องตามเป็นตามปกติแต่ตอนนี้
กล่องคือ
กล่อง อี ซี ยู
นึกว่ากล่องทูเอ้ย
อย่าถามเลย
กูไม่ตลกนะ
เครื่องมี
เครื่องไม่ขาด
เจ้าของรถแก้ยังไงครับ
ของแกใช่ไหม
อันนี้
แกแล้วเนี่ยแต่ของเนี่ย
ถอดขั้วแบต
ตอนนี้ไม่
ถอดขั้วครับ
อ๋อถอดขั้ว
ครับ
แล้วจะ
อ๋อเป็นทางคันนี้
แต่ reset ครับต้องการ reset กล่อง
อ๋อ reset อ๋อเบื้องต้น
ครับ ครับเบื้องต้น
อ๋อนี่คือ reset กล่อง อี ซี ยู เบื้องต้น
ครับผม
ถอดขั้วไหนเนี่ย
ถอดขั้วแบตเนี่ยครับถอดขั้ว
ลบ
ตัดกระแส
ถอดขั้วลบนะ
ตัดกระแสการจ่ายไฟ
อ๋อขั้วลบคือสีดำ
บอกแล้ว
จัดไป
ดีแม็กเขาไม่เอาเขาเอา
เหมือนตอนเล่นรถดัดละแดงบวกดำลบ
มาด้า
อ๋อรถแดด
เออ
มาด้า
ไม่เคยอ่ะที่บ้านจะมาเก็บบ้านจน
พ่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้
เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้
ร้านเก่งมาเอง
จบการรายงานข่าวครับ